ยินดีต้อนรับกลับสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวของ 2025 Dodge D100 รถกระบะที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เริ่มจากภายนอก 2025 D100 ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นดั้งเดิม มาพร้อมกับกระจังหน้าทรงคลาสสิกที่โดดเด่น ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมที่เพิ่มทั้งความสวยงามและการมองเห็นบนท้องถนน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบมาให้ดูแข็งแกร่งและช่วยเพิ่มแอโรไดนามิก มีให้เลือกหลายสีสันที่สะดุดตา ทำให้ D100 คันนี้โดดเด่นบนท้องถนน เมื่อเข้ามาภายใน D100 ให้ความรู้สึกหรูหราและสะดวกสบาย วัสดุตกแต่งระดับพรีเมียมมีให้เลือกทั้งหนังแท้และผ้าอย่างดี แผงคอนโซลได้รับแรงบันดาลใจจากดีไซน์ยุคเก่าแต่ติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อเป็นเรื่องง่าย พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระช่วยเพิ่มความสบายในการขับขี่ พร้อมพื้นที่เก็บของอัจฉริยะที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกขึ้น ในด้านสมรรถนะ D100 2025 ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังที่ให้แรงม้าและแรงบิดที่น่าประทับใจ ทำให้มีอัตราเร่งที่ดีและสามารถลากจูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่งมาอย่างดีเพื่อให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางวิบาก นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ในส่วนของราคา D100 2025 ตั้งราคาเริ่มต้นได้น่าสนใจเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้รับ ซึ่งรวมถึงดีไซน์สุดคลาสสิกและเทคโนโลยีทันสมัย รุ่นที่มีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมจะมีราคาสูงขึ้นตามฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามา ทำให้ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามงบประมาณและความต้องการ โดยสรุป 2025 Dodge D100 เป็นรถกระบะที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับสมรรถนะและเทคโนโลยีทันสมัยได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นภายในสะดวกสบายพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงของ D100 หรือเพิ่งรู้จักเป็นครั้งแรกรถกระบะคันนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ขอบคุณที่รับชม Wheel Wonder อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวและเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์อีกมากมาย